กราบเรียนท่านประธานที่เคารพสรวงศ์เทียนทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้ว พรรคเพื่อไทยครับ ขออนุญาตเสนอชื่อ ผู้เหมาะสม ได้รับการ แต่งตั้งเป็นรองประธานสภาคนที่สอง คือนายภราดร ปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทองเป็นรองประธานคนที่สองครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณท่านสรวงศ์เทียนทองครับ เลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับ ได้เสนอชื่อคุณภราดร ปริศนานันทกุลเป็นรองประธานสภาคนที่สอง มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ มีผู้ใดจะเสนอท่านอื่นไหมครับ ครับถ้าไม่มีก็ต้องขอขอบคุณครับ ขอเชิญคุณ ภราดร ปริศนานันทกุลได้แสดงวิสัยทัศน์5 นาทีเช่นเดียวกันครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ภราดร ปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับ ผมเป็นเกียรติครับ รู้สึกเป็นเกียรติ ที่วันนี้ ได้รับการเสนอชื่อจากเพื่อนสมาชิก ผมต้องขอบคุณทางพรรคภูมิใจไทยนะครับที่ ได้ ให้เกียรติผมมาเป็นตัวแทนของพรรค ได้เสนอต่อวิปรัฐบาลและวิปรัฐบาล ได้เป็นมติของวิปรัฐบาลให้เสนอชื่อผม ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรติเป็นผู้ช่วยท่านประธาน ใน ฐานะผู้ช่วยประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ไม่ใช่เป็นเกียรติเฉพาะตัวผมแต่เป็นเกียรติของคนจังหวัดอ่างทองเพราะฉะนั้นผมต้องขอบคุณ ทางพรรคภูมิใจไทยโดยท่านหัวหน้าพรรคท่านอนุทินชาญวีรกุลและเพื่อนสมาชิกทั้งหมดและวิปรัฐบาลครับ ท่านประธานครับ ผมใช้เวลาที่นี่17 ปี นับไปนับมาแล้วเกือบจะครึ่งชีวิตของผมแล้วครับที่ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่ ผมทำงานอยู่ที่นี่ ผมผูกพันกับองค์กรแห่งนี้ผมผูกพันกับสภา จนกลายเป็นเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองของผม เมื่อที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองของผม ผมก็อยากจะเห็นบ้านหลังที่สองของผม มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี แล้วก็เป็นที่เชื่อมั่นเป็นที่ศรัทธาของพี่น้องประชาชน การจะสร้างความเชื่อมั่น ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เกิดขึ้นจากท่านประธานไม่ใช่เกิดขึ้นจากรองประธานทั้งสองคนแล้วครับ แต่เกิดขึ้นจากสมาชิกรัฐสภาสมาชิกสภาของพวกเราทั้ง 493 ชีวิตที่เหลืออยู่ ในฐานะประธานและรองประธาน ของสภาผู้แทนพวกเรามีหน้าที่ที่จะอำนวยความสะดวกและก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนสมาชิกในการที่จะ แสดงศักยภาพของตัวเองให้สูงที่สุด ประธานและรองประธานมีหน้าที่อำนวยความสะดวกและ ปฏิบัติ หน้าที่เพื่อที่จะให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารและทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดท่านประธานที่เคารพครับ แม้ว่าสถานะของผมเอง ก็เหมือนกับท่านประธานและเหมือนกับเพื่อนสมาชิกคือเราเป็นสมาชิกพรรคการเมืองครับ เราปฏิเสธการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ได้ แต่ผมให้คำมั่นสัญญากับท่านประธานแล้วก็ให้คำมั่นสัญญากับเพื่อนสมาชิกครับ ว่าผมจะไม่เป็นรองประธานสภา ของพรรคภูมิใจไทย ผมจะไม่เป็นรองประธานสภาของเพื่อนสมาชิกฝ่ายรัฐบาล แต่ผมจะเป็นรองประธานสภาของสภาแห่งนี้ของเพื่อนสมาชิกทั้ง 493 คน ผม จะทำหน้าที่ในฐานะผู้ช่วยของประมุขฝ่ายนิติบัญญัติผมจะทำหน้าที่ที่ท่านประธานได้มอบหมายให้ผมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเต็มกำลังสติปัญญาของผม ผมจะยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ผมจะช่วยท่านประธาน ในการที่จะทำให้สภาแห่งนี้ เป็นสภาของพี่น้องประชาชน เพื่อนสมาชิกหลายท่านพูดว่าสภาแห่งนี้ไม่ใช่สภาของพวกเราแต่เป็นสภาของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมด พวกเราจะช่วยกันทำให้สภาแห่งนี้เป็นสภาของพี่น้องประชาชนครับ พื้นที่ ทั้งในส่วนที่เป็นอาคารสถานที่ พี่น้องประชาชนจะต้องได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นลานประชาชนหรือไม่ว่าจะเป็นดำริของท่านประธานที่จะทำห้องสมุด ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะทำให้ประชาชนนั้นเข้ามาได้ใช้ประโยชน์กับอาคารสถานที่ให้ได้มากที่สุด นอกจากนั้นในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร พี่น้องประชาชนก็จะต้องสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของสภาผู้แทนราษฎรให้ได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดสภาจะต้องเป็นสภาที่โปร่งใสเป็นสภาที่ตรวจสอบได้เป็นสภาของพี่น้องประชาชน ผมย้ำกับท่านประธานครับว่าผมจะไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการฉวยโอกาส สร้างประโยชน์ทางการเมืองให้กับพรรคการเมืองหรือให้กับตัวของผมเอง ผมย้ำกับท่านประธานในท้ายที่สุดอีกครั้งครับว่า ผมจะไม่เป็นรองประธานสภาของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งจะไม่เป็นรองประธานสภาของฝ่ายรัฐบาลแต่ผมจะเป็นรองประธานสภาของเพื่อนสมาชิกทั้ง 493 คน จากวันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งวันสุดท้ายของการปฏิบัติหน้าที่ ผมไม่รู้ละครับว่าผมจะทำหน้าที่ได้ดี หรือเป็นกลาง ในสายตาของใครได้มากน้อยแค่ไหน แต่ผมยืนยันกับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกว่าผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ผมจะทำหน้าที่ร่วมกันกับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทั้งหมด เพื่อที่จะสร้างศรัทธา เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่น และเพื่อที่จะสร้างเกียรติยศให้กับสภาแห่งนี้ เป็นที่เชิดหน้าชูตาของพี่น้องประชาชน ขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณคุณภราดร ปริศนานันทกุลครับ ว่าที่รองประธานสภาคนที่ 2ครับ